สวัสดีค่ะ วันนี้ขอรีวิวเสื้อหน่อยค่ะ แบบที่ขายดีที่สุดนะคะ ในตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้แหละค่ะ คอจีน แล้วก็มีดอกไม้ข้างหน้าเป็นลายกุหลาบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลายกุหลาบสวยๆ สีแดงแล้วก็ก้านสีเขียว เขียวอ่อนนะคะ แล้วก็แขนสามส่วนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสีครีมงาช้างนะคะ ตัดเย็บอย่างดีค่ะ ข้างในปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ นกให้ดูค่ะ งานปูกาวสีเดียวกับข้างนอกเลยค่ะ สีครีมค่ะ ด้านหลัง ตัดแบบนี้ค่ะ ตีเกล็ด ด้านหลังเป็นผ้าต่อนี่นะคะ แล้วก็เกล็ดด้านข้างพร้อมเป็นงานเข้ารูปค่ะ แล้วด้านหน้าก็มีเกล็ดเหมือนกันเห็นไหมคะตีเกล็ดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สีที่นิยมนะคะ ขายได้ตลอดค่ะ เป็นสีครีมงาช้างใส่กับอันไหนก็สีซิ่นหรือใส่กับกางเกงก็ได้กระโปรงก็ได้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สีมาใหม่นะคะ อันนี้ก็คือสีโอนตินค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ แบบทรงเดียวกันค่ะ ก็คือคอจีนแล้วก็ดอกไม้กุหลาบสีแดงนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เย็บแบบเดียวกันนะคะ อันนี้สีที่มาใหม่นะคะ ใครที่แบบว่าชอบสีที่แบบว่า อันนี้ก็ใส่ได้ตลอดดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ บางคนบอกว่ามีลูกค้าบางท่านบอกว่าป้าผู้ใหญ่แล้วสูงแล้วอยากได้สีแบบนี้สีเรียบร้อยหน่อยค่ะ สีนี้ก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็สีครีมงาช้างตอนนี้มีสองเฉดสีนะคะ ใครสนใจสีไหนก็ทักทายนกได้นะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ